เอาละครับทุกคน วันนี้ไม่ได้มีทริปไปไหนนะครับ วันนี้เรา ไป service รถกันก่อนที่เราจะเดินทางไกลนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเบื้องหลังก่อนเดินทางแล้วกัน
สำหรับคลิปนี้อย่างที่บอกไปครับว่าผมไม่ได้ออกทริปนะ แต่จะพาไปดูเบื้องหลังก่อนที่ผมจะออกทริปแต่ละครั้งอะครับ ว่าผมทำอะไรบ้าง แล้วใครเป็นคนที่ดูแลเรื่องรถในทุกๆการเดินทางของผม จะบอกว่าช่างคนนี้แหละครับที่สอนผมในเรื่องของการขับขี่ เรื่องการใช้เบรกขณะอยู่บนเขา เทคนิคต่างๆ ผมก็ได้จากช่างคนนี้แหละครับ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อสำหรับคนที่ชมคลิปนี้ ถ้าใครกำลังมองหาช่างมือดีที่ไว้ใจได้ คลิปนี้ผมว่ามีคำตอบให้ได้นะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ร้านที่เรามาทำรถด้วยกันประจำเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ พี่โต
ครับ
ร้านพี่ชื่ออะไรนะครับบอกหน่อย
ชื่ออะไรเหรอ
ใช่
MKS'Shop
MKS'Shop นะครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อยู่ตรงไหนนะพี่
อยู่ศาลายาครับ อยู่ศาลายา
ศาลายา
แต่ไม่รับ walk in นะ
ไม่รับว่าอินนะ
ไม่รับ walk in นะ เออไม่รับ walk in
เดี๋ยวผมให้ contact เอาไว้แล้วกัน
ได้ประมาณนั้น
ไม่ว่าจะเป็น Line หรือว่า Facebook
เบอร์
เบอร์อะไรต่างๆเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้หมดเลย
ทักมาตามสูตร ทักมาตอบช้าไม่ต้องตกใจอะไรเลย
เป็นเรื่องปกติ
เรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
เดี๋ยวแบบว่าแม่งทักหาแม่งมา2 วันแล้วไม่ตอบกูสักทีว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ
ก็นี่แหละครับที่บอกว่า พี่โตวันนี้พี่เขาชื่อพี่โต
ใช่
เขาดูแลรถคันนี้อยู่แล้วตั้งแต่กี่ปีนะพี่นานแล้วเนาะ นาน
แรกๆเลยแหละคันนี้
แรกๆใช่ไหมพี่
ตั้งแต่ที่พี่ยังไม่เป็น biker อ่ะเออ
ยังไม่เข้าสู่วงการท่องเที่ยว
ใช่ยังไม่เข้าสู่วงการเลยดูแลมานานมาก
ใช่พอเข้าวงการท่องเที่ยวปุ๊บ เซ็ตรถอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ปวดหัวไหมพี่
ปวดหัวไหมเหรอ
คันนี้
มันจะเรียกว่าปวดหัวไม่ได้ เรียกว่าเหมือนแบบว่าช่วยกันดูแลแล้วกันใช่
ช่วยกันดูแล
ใช้คำพูดนี้ แต่ก่อนหน้านี้ก็จะยับยับหน่อยก่อน
ก็คือวันแรกที่มา
ก็จะยับยับหน่อยใช่ แต่หลังจากนั้นก็ดีขึ้นก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆประมาณนั้น
ก็คือรอบนี้ก็จัดเต็ม
ใช่ครับ ก็ set up ไว้เดินทางเลยแหละ รอบนี้ เลย set up ไว้เดินทาง
เปลี่ยนเยอะเนาะพี่รอบนี้กะว่าเปลี่ยนยับเลย
มันถึงรอบพอดีด้วยแหละมันชนรอบพอดีด้วยแหละ
ถึงรอบพอดีด้วย
มันชนรอบที่เราจะต้องเปลี่ยน service ใหญ่อยู่แล้ว แล้วบวกกับมันจะได้เดินทางพอดี ก็โอเคนะ ก็แต่ก็จ่ายตังค์เยอะหน่อย <laughs> จ่ายตังค์เยอะหน่อย
เฮ้ย
จ่ายตังค์เยอะหน่อย
จ่ายตังค์เยอะหน่อย
จ่ายตังค์เยอะนิดนึง
ก็คือกะว่าเซตนี้ยังไงนะครับ
เซตนี้ที่เราทำใช่ไหม
ใช่
ผมอยากให้มันเป็น feeling เหมือนรถล่องอะรถที่เหมือนแบบว่า
ล่อง
ยืนพื้นด้วยความเร็วสูงๆได้ แต่รอบเครื่องต้องไม่ลั่น
อ่า
ความร้อนสะสมไม่สูง แต่ก็ยังกระแทกได้คือรถก็ยังแบบว่ายังมีแรงกระแทกแซงอะไรเงี้ย
กระแทกได้
แต่มันจะไม่เหมือนชุดที่ผม เซ็นรถให้พี่ขึ้นเขา
ครับ
เซตนั้นนี่คือขี่ทางเรียบอะรอบมันจะสูงหน่อยถูกปะแต่เวลามันไปขึ้นเขาเอาแรงมันดี
อ่า
มันเปิดกระแทกให้ใส่ตึงตึงเนินต่อเนินได้ไม่มีปัญหา
ใช่
แต่รอบนี้โจทย์มันเปลี่ยนไป โจทย์มันไม่ได้ขึ้น มันเป็นขาลง
ครับ ใช่
พอมันเป็นขาลงวิธีเซ็ตรถมันก็เลยเปลี่ยน
อ่า
ผมก็เลยรื้อทั้งหมดเลยรื้อหมดเลย
โอ้โห โอ้
รื้อหมดเลย แล้วก็ออกแบบใหม่ทั้งหมด ด้วยความที่รอบที่แล้วที่ผมไล่เม็ดไปใหม่อ่ะ
ครับ
พี่รู้สึกว่ามันดีกว่า
ใช่
ใช่ไหมมันดีกว่า
ใช่
ผมคิดว่าพี่น่าจะชอบ feeling ประมาณนี้มากกว่า ก็เลยรื้อชามใหม่ หรือวิธีการเรียงน้ำหนักเม็ดใหม่ ใหม่อะ
ไปหมดเลยเรียกว่า
ใหม่หมดเลยอ่ะ
นิวใหม่เลย
ก็เอาง่ายๆคือคนขี่ตื่นเต้นมันไม่รู้อะแต่คนเซตตื่นเต้น
น่า
คนเซตตื่นเต้นอะคนเซตตื่นเต้นเลย มีสองอย่างอะไม่โทรมาบอกว่าพี่รถโคตรดีกับพี่เฮียทำอะไรมาเนี่ยมีอยู่สองอย่างแค่นั้นแหละ
เอ้ยไม่หรอกพี่โอ
มีอยู่แค่นั้น้เลย
เอาแล้วผมตื่นเต้นด้วยเลยเนี่ย
เฮ้ยผมตื่นเต้นกว่าอีกจริงๆจริงๆผมตื่นเต้นกว่าอีก
เอาล่ะ
โดยรวมหลักๆก็รถ สะอาดไม่ได้แบบเละเทะเลยอ่ะ
อืม พี่โอเคใช่ไหมพี่
โอเคเลย
service รอบนี้ผมเปลี่ยนหลายอย่างมากๆ เอาหลักๆเลยก็จะมีชามแต่ง ไล่เม็ดใหม่ สายพาน กรองอากาศ สปริงคลัตช์แต่ง ลูกปืนข้างแคร้ง ตัวชามสไลด์ ผ้าเบรกหลัง แล้วก็รวมทำความสะอาดชุดข้างอัดจาระบีใหม่ทั้งหมด อ๋อ ไล่น้ำมันเบรกใหม่ด้วย มันก็จะเยอะๆหน่อยอะนะ <laughs> แล้วมันเบรกนี้คือยังไงครับพี่สำคัญขนาดไหนครับพี่
สำคัญขนาดไหนเหรอจริงๆมันสำคัญแหละเอาพูดจริงๆไม่จำเป็นจะต้องรถเดินทางหรือรถอะไรนะ
ครับ
รถใช้งานทั่วไปก็สำคัญแต่เอาเราพูดกันในมุมของรถที่ใช้เดินทางแล้วกัน
อ่าเลยพี่
โดยเฉพาะรถที่เป็นดิสหน้าหลัง มันสำคัญมากครับเพราะว่าน้ำมันเบรกอ่ะมันเหมือนน้ำมันเครื่องมันจะมีจุดเสื่อมสภาพของมันอยู่แล้วแต่มันจะไม่เหมือนตรงน้ำมันเครื่องที่แบบว่ามันพังง่ายกว่าถ้าเราไม่ใส่ใจน้ำมันเครื่องเลยรถเราจะพังง่ายถูกไหมแต่อย่างน้ำมันเบรกอ่ะมันไม่ได้ทำให้รถพังนึกออกไหมคนก็เลยละเลยกันแต่อย่างพี่อ่ะเอารถไปขึ้นเขาไปใช้เบรกหนักๆอ่ะถ้าเราไม่
ใช่
service ดีๆนะที่เจอกันเลยนะก็คืออาการเบรกว่าว
อืม
เบรกว่าวเกิดจากน้ำมันเบรกอ่ะมันเดือดมันร้อนมันร้อนมากมันร้อนจนแบบว่ากูทนไม่ไหวแล้วเว้ยแล้วเบรกพี่ก็จะหายไปถ้าเบรกอ่ะเบรกพี่มันเป็นดิสหน้าหลังถูกไหม
ครับ
ถ้าพี่อยู่บนเขาอ่ะแล้วพอพี่กำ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 ไปแม่งความร้อนสะสมสะสมน้ำมันเบรกแม่งเสื่อมสภาพความชื้นแม่งเยอะแม่งทนไม่ไหวแม่งว่าวพอว่าวเสร็จปุ๊บไม่มีเบรกเลยอยู่บนเขาอ่ะ
ฮ่า
พี่ลองคิดสภาพดิพี่จะใช้อะไรเบรกใช้ตีนเหรอ
ไม่มี <laughs> ไม่ได้
ไม่ได้มันจึงสำคัญมากแต่ถ้าเป็นรถเล็กๆบางทีดัมเขามีดัมหลังดิสเบรกหน้าดัมหลังพวกเนี้ยก็ยังไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่แต่ถ้าอย่างเป็นดิสหน้าดิสหลังอ่ะอันตรายมากเพราะฉะนั้นเวลาเดินทางไกลขึ้นเขาเน้นละกันว่าถ้ามีขึ้นเขาอ่ะก็ service ให้เรียบร้อยครับทำให้เรียบร้อยดีกว่าเชื่อดิขนาดบางคันเรา
อืม
service ไปแล้วมันยังมีอาการไหม้บนเขาเลยบางทีเกิดจากเทคนิคการขับขี่ของคนคนนั้นด้วยหรือสภาพถนนที่แม่งโหดจริงๆทางชันจริงๆอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่หลายๆปัจจัยแต่ถ้าเป็นรถบ้านนะครับมันก็ควรจะ
ครับ
service ทุก 50,000 ก็ได้อะอย่างขี้หมูขี้หมาละ50,000 โลก็ service มันสักทีนึงอะไรเงี้ยแต่ถ้ารถเดินทางคุยกันเป็นกรณีเลย case by case เลยใช่
อ่า เป็นกรณีเคสไปเคส
case by case เลยเท่านั้นครับ
อื ม
case by case เลยเพราะว่า ถ้าเบรกพี่ว่าวนั่นหมายความว่าพี่ขี่รถโดยที่ไม่มีเบรกแล้วลงเขา
โอ้โหอันตรายนะพี่อย่างนั้นอ่ะ
ใช่แม่งอันตรายมากแม่งอันตรายมากเมื่อก่อนตอนที่ผมขี่รถเที่ยวก็เคยเจอคนที่อยู่ขี่มาแล้วเบรกว่าวอ่ะวุบสรุปสุดท้ายก็ต้องลงทิ้งตัวลงข้างทาง
ข้างทางเลย
ใช่ไม่งั้นพี่จะลงไปยังไงอะ ไม่ได้ใช่ยังไงก็ต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งถูกปะหลังจากเหตุการณ์นั้นนะมันเลยทำให้ผมรู้ว่าอ๋อสำคัญนี่หว่าอะไร
ใช่ลงไม่ได้
<laughs> หลังจากนั้นก็เลยเป็นบรรทัดฐานเลย
<laughs> อ่า
ถ้ารถที่มีเดินทางขึ้นเขาก็สวิตช์ให้เรียบร้อยซะแต่อย่างเขาเล็กๆอะเหมือนแบบว่าเขาใหญ่อย่างเงี้ย
อ่าเขาใหญ่
ไปปีล็อกก็ได้หรือไปสังขะอย่างเงี้ยอะไรที่มันไม่ได้เดือดดาลขนาดนั้นเงี้ยก็มันก็ยังละเว้นกันได้แต่ถ้าอย่างพี่อย่างเงี้ยอยู่บนเขา4
อ่า ครับ อืม
วันอะเห็นปะ มันก็ควรจะต้อง service ไปแหละเอาให้มันเรียบร้อยให้มันเรียบร้อยซะมันจะได้สบายใจแล้วก็ถ้าเรา
<laughs> ใช่ใช่
service แล้วบวกกับเทคนิคการขับขี่ที่ดีอะครับ
ครับ
ปัจจัยเสี่ยงมันลดลงอะในการเดินทางมันลดลง
อืม ครับ
เชื่อผมว่าดีรถดีแล้วมีทักษะการขับขี่ที่ดีนะมันจะมีความสุขลองจินตนาการนะถ้าพี่ไปเบรกแตกอยู่บนเขาอะแล้วถ้าย้อนกลับมาได้ว่าถ้าทำเนี่ยใครก็ต้องเลือกทำถูกปะ
ถูกพี่
เหมือนที่ผมบอกอะเปลี่ยนแค่ 100-200 บาทอะแต่ถ้าไม่ยอมเปลี่ยนกันแล้วถ้ารถไปพังอยู่ข้างนอกอะแล้วไปถามตอนนั้นอะยอมจ่ายไหม200จ่ายทุกคนก็จ่ายหมด
<laughs> ใช
มันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นแม่งอะไรที่มันแบบเราทำแล้วมันกันความเสี่ยงได้อะทำเลยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเปลี่ยนทุกอย่างนึกออกปะไม่ได้แบบโหเฮียทีนึงต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยมันก็ไม่ใช่ก็ดูตามสมเหตุสมผลไปก็เหมือนที่ผมบอกอะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องคุยกันเป็นเคส
่ ใช่ ครับ
by เคส
ครับ
อย่างบางคนอาจจะยืนพื้นการเซ็กแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าไปไหนอ๋อผมไปเขาใหญ่
อ่า
เห็นว่าการดูแลรถก็เปลี่ยนไป
ใช่
ผมไปไหนผมไปลาดลีเปลี่ยนไปเอาแค่ว่ามันควรมีมาตรฐานในการ service อะแหละแต่ใครจะ
ครับ
service มาก service น้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยว่าเราไปไหนมากกว่า
อืม
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
ได้พี่แล้วน้ำมันเบรกพวกนี้พี่มันมีระดับเกรดไหมว่าแบบไหนควรวิ่งแบบไหนควรวิ่งอะไรยังไง
มีครับจริงๆน้ำมันเบรกอ่ะมันกำหนดไว้อยู่แล้วว่าควรจะต้องใช้DOT 3กับDOT 4ในรถปั๊มเดิมๆแบบนี้ครับ
ครับ
จริงๆแล้วเวลาผมเลือกใช้อ่ะผมจะใช้DOT 4มันทนความร้อนได้มากกว่าแต่ไม่ได้แปลว่าDOT
อืม
3มันจะทนไม่ได้นะมันก็ทนได้เหมือนกันแต่
ครับ
ก็DOT 4มันทนได้มากกว่า
<laughs> ใช่
ก็ใส่ไปสิก็ใส่DOT 4ไปแล้วมันก็ไม่ได้เขาเรียกไงอ่ะมันก็ดีกว่าถ้าถามผมนะเพราะว่าเราใช้เบรกหนักกว่าแต่ถ้าสมมติว่าเป็นรถ
ใช่ใช่ ครับ
user อะทั่วไปเลยขี่อยู่ในเมืองแม่บ้านอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีความจำเป็นต้องDOT
อ่ะแม่บ้าน
4ก็DOT 3ก็ได้ไม่มีปัญหาแต่
อืม
ที่ผมว่าเวลาถึงเวลาสวิตแล้วทำไมผมเลือกDOT 4ก็มันเท่ากันอะราคามันก็เท่ากันนะแล้วก็
อ่า
มันไม่ได้หายากขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ใช้DOT
ครับ
4ดีกว่าครับ
ทนกว่าอะไรกว่าหนึบกว่า
มันทนความร้อนได้มากกว่าประมาณนั้นทนความร้อนได้มากกว่าอึดกว่า
อื ม อ่า
แต่ถ้าสมมติว่าพี่เล่นกำเบรกตั้งแต่หัวเขายันกลางเขาเลยนะ
โอ้ย
อันนั้นก็ไม่มีอะไรทนได้หรอกผมบอกให้
<laughs> เออ เออใช่ไม่ว่าจะดอทไหนก็ไม่ไหว
เดี๋ยวไหนก็ไม่ไหว
<laughs> ใช่
สุดท้ายแล้วมันก็ต้องดูทั้งพฤติกรรมการขับขี่เราด้วยแล้วก็รถที่เราดูแลด้วย
ใช่ครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าก่อนเราจะเดินทางทุกครั้ง ทุกทริปหลายๆทริปของเรา ก็ต้องมาที่นี่ก่อนทุกครั้งไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหน <laughs> พี่โตเขาก็จะเซ็ตรถให้เราตลอด ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเราสบายใจมากๆในการเดินทางนี้ดีกว่า ยกเว้นว่าจะมีแบบว่าพ่วงกัน สวิตเดือนนี้มี2ทริปพี่โตเขาก็จะเซตให้แบบว่าพอดีกับ2ทริปนี้พอดีแล้วกลับมาค่อยมาให้เขาแบบตรวจเช็คอีกทีนึงอะไรอย่างนี้ ซึ่งจะบอกว่าพี่โตเขาอะครับคือดูแลดีมากทุกอย่างดีหมดเลย ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็อยากให้ลองมาติดต่อพี่โตนะ service รถ มากๆเพราะว่าเขาเป็นคนละเอียดรถที่ผมออกไปวิ่งไกลๆไปไหนก็แล้วแต่ไม่มีปัญหาเลย ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยงอแงขับไกล3ที่บอกครั้งก่อนที่ผมออกทริปเป็นพันกว่าโลอ่ะ ก็ไม่เคยมีปัญหา ขับไปขับกลับได้แบบ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นั่นแหละครับ มีโอกาสก็ลองติดต่อพี่โตมานะครับ คนที่ขับเดินทางหรือจะเป็นรถแม่บ้านพ่อบ้านอะไรอย่างเงี้ย มาให้พี่โตเขาดูแลได้ อันนี้การันตีได้จริงๆนะว่า ทำรถที่นี่คุณจะได้รถที่ดีกลับไปแน่นอนครับ พี่โตถ้าคนที่เขาอยากจะเดินทางอ่ะพี่รถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยแบบพวกไม่ว่าจะเป็น ADV หรือว่า PCX หรืออะไรก็แล้วแต่พี่ สายเดินทางเราควรดูแลยังไงก่อนออกเดินทางบ้างพี่
ดูแลยังไงก่อนออกเดินทางเหรอ
ใช่พี่
เอาหลักๆเลยนะ ดูแม่งทั้งคัน
ดูไม่เกินคัน
ดูทั้งคันเลย แต่ละคันมันจะไม่เหมือนกัน อย่างพี่อ่ะ พี่ดูแลรถมาตลอดถูกปะเวลาเรามาเช็คอ่ะ
ครับ
มันก็จะดูแลง่าย แต่ถ้าอย่างรถที่เหมือนแบบ ไม่เคยดูแลเลยอ่ะ ก่อนเดินทางอาจจะต้องวางแผนในการ service ยาวหน่อย อาจจะต้องมาดูก่อนรอบสองรอบอะไรเงี้ย
อืม
เอาแบบง่ายๆเลยนะรวบๆเลย ถ้าเป็นรถ Auto อ่ะเราพูดถึงรถ Auto ก่อน
ครับ
ถ้าเป็นรถ Auto ชุดข้างของเหลวหลักๆ คือ 2 ตัวนี้ชุดข้างกับของเหลว
ชุดข้างของเหลว
แต่ทีเนี้ยในคำว่าชุดข้างกับของเหลวอ่ะ ปัจจัยจริงๆมันเยอะข้างในอ่ะแค่เอาแค่ชุดข้างอ่ะปัจจัยมันเยอะมาก
อ่า <laughs> ใช่
จะออกแบบยังไงนะแต่อันเนี้ยเอาให้มองว่ามันเป็นเรื่องของคนที่จะลงมาชิดกันขนาดนั้นดีกว่า แต่ถ้าแบบพูดกันโดยรวมว่าอะไรควรจะต้องทำก็คือดูระบบส่งกำลังดูของเหลว แค่นี้แหละครับ มันก็เดินทางได้แล้วแต่
อืม
ถ้าใจพูดอ่ะคือก็2 ชั่วโมงก็คุยได้อ่ะนั่งคุยก็ได้อ่ะ 2 ชั่วโมงก็คุยได้
แล้ว2 ชั่วโมงก็คุยได้อ่า
เพราะว่ามันเยอะมันละเอียดมันรายละเอียดมันเยอะมากครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่จะเดินทางก็อย่างขี้หมูขี้หมาเลยนะขี้หมูขี้หมาเลยก็คือดูชุดข้างเขาหน่อย
อืม
แล้วก็ดูของเหลวซะหน่อย ก็เดินทางได้แล้ว
อืม
แต่จริง ๆ แล้วอ่ะผมเคยเจอคนที่ดูแลแบบนี้ก็คือเปิดดูชุดข้าง และดูแลของเหลวอ่ะ
ครับ
มันไปได้ แต่มันจะไปได้ในบริบทของที่มันจะไปได้อะไม่ใช่เหมือนแบบทำไปแล้วแล้วพี่จะวิ่งกันแบบ100 110ได้ตลอดเนี่ยมันก็ไม่ไหวบางทีมันก็ยืนพื้นกัน70 80อะไรเงี้ยตามที่รถมันจะไปไหวอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ อ่า
ประมาณนั้นแต่ถ้าเราอยากขี่สนุกไว้ใจได้อะไรเงี้ยก็แนะนำว่า set up ดีกว่า
อื
work กว่าเยอะ
ม
work กว่าเยอะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราออกทริปไปแล้วอะพี่กลับมาเราต้องเช็คอะไรอีกไหมพี่
กลับมาใช่ไหม
ใช่เรากลับจากทริปแล้วอะ
ถ้าเดินทางไกลย้ำถ้าเดินทางไกลในทุกกรณีต้องเปิด
ครับ ต้องเปิด
ต้องเปิดต้องเปิดเช็คครับ เพราะว่ารถที่เดินทางอ่ะมันไม่เหมือนรถใช้ทั่วไปนะ เวลาเราเดินทาง เราขี่แช่ความเร็วที่100 60 โล 70 โล 110 40 โล 30 โลเงี้ยมันความเครียดหรืออะไรเงี้ยมันต่างจากเราขี่ในเมือง
ครับ
ความลงความร้อนทุกอย่างมันต่างกันหมด บางทีเราเอาไปขึ้นเขาเงี้ยโอ้โหความเสียหายมันก็คนละเรื่องกับอยู่ในเมืองแล้ว มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมจะต้องกลับมาต้องมาเปิด
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นทริปใกล้ เหมือนที่พี่ไปสุพรรณไป
อ่า อ่า อ่าใกล้
ลาดลี ใกล้ๆอ่ะ
ๆครับ
เขายงเขาใหญ่อะไรเงี้ยมันอะลุ่มอล่วยได้ คือกลับมามันอาจจะยังไม่ต้องมาเช็คก็ได้
อืม
อาจจะเหมือนแบบขี่อีกสัก1,000
อืม
โลก็ได้ตามที่รถเราเอาจริงแล้วตามที่คุยกับช่าง
อ่า
เพราะว่าช่างอ่ะจะต้องบอกอยู่แล้วว่ามันจะไปได้แค่มากน้อยแค่ไหนอ่ะอย่างพี่เงี้ยผมบอกไปได้พี่
ครับ
แต่กลับมาก็สัก1,000 โลก็เข้ามาเช็คนะ ประมาณนั้น
อืม
แต่ถ้าทริปใหญ่เลย
อืม
เล่นไปน่านกันไปภูทับเบิก ไปเชียงใหม่ไปปายพวกนี้กลับมาแนะนำให้เปิดเช็ค
ครับ ให้เปิดเช็คใช่ไหมครับ
ให้เปิดเช็คอย่างน้อยๆก็เปิดเพื่อเคลียร์ฝุ่นเคลียร์คราบจระบีอะไรพวกเนี้ยหรือเช็คว่ามันมีซีลที่มันแตกไหมประมาณนั้น
อื แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาถ้าไม่อยากมีปัญหาจุกจิกเยอะ ช่างคนนี้ <laughs> พี่โต
ใช่ครับดูแล
contact เดี๋ยวทิ้งไว้ให้
คือ จริงๆแล้วอ่ะช่างอะเก่งเยอะเก่งมีช่างทุกคนเก่งหมดแหละถ้าถามผมอ่ะแต่ถ้า
ครับ ครับ
feeling เหมือนผมอ่ะมันก็จะมีแค่ผมนึกออกไหม
ใช่ใช่
แต่ถามว่าผมก็ไม่สามารถจะดูแลพี่ๆได้ทุกคน
อ่า
ประมาณนั้น
ครับ
ก็อาจจะต้องเป็นผมไปทำกรรมกับใครไว้อ่ะผมก็คงได้ดูแลคนนั้นอ่ะ
อ่า อ่า
feel ประมาณนั้นอ่ะ feel ประมาณนั้นเพราะว่าผมทำคนเดียวไง
ครับครับ
ผมทำคนเดียวอย่างวันเนี้ยอ่ะพี่นิวลองดูผมทำอ่ะวันนี้ของพี่ก็ครึ่งวันอ่ะ
ใช่ครึ่งวัน
ตั้งแต่บ่ายยันเย็นถูกป่ะ
ใช่เซตกันแบบเต็มทั้งวันเลย
มัน ใช่ มันประมาณนั้นประมาณนั้นครับคืออยากรับนะอยากทำทุกขั้นแหละแต่มันทำได้แค่เนี้ย
ใช่
<laughs> ทำได้แค่เนี้ย
โอ้โห
ทำได้แค่นี้
โอเคเลยพี่อย่างที่พี่ตัวบอกก็คือไม่รับ walk in
ไม่รับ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  walk in ครับไม่รับ
ไม่รับ
walk in
ทักมาจองไว้ก่อนแล้วทักมาไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหายแบบหายไปเลยไม่ใช่นะเดี๋ยวเขาอะ
ใช่ มาตอบเดี๋ยวมาตอบใช่มาตอบแต่อาจจะตอบช้าหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าทำคนเดียวเนาะ
จะตอบอยู่แล้วเออ ใช่ ใช
อาจจะช้าหน่อยอาจจะช้าหน่อย
่ อืมแต่การันตีฝีมือครับนี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับทักเนี่ยทักว่าด่าเลยพี่ไม่ได้
โอเค อ่า อ่า โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ